โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ Z9pay นะครับ เป็นแนว พี วี พี นะ เซิร์ฟนี้คิดว่าน่าจะลงวันวาเลนไทน์นะครับ ยังไงก็สุขสันต์วันวาเลนไทน์เพื่อนๆ แล้วก็คนดูทุกคนด้วยนะครับ ใครที่มีคู่ขอให้รักกันนานๆ ส่วนใครที่ยังไม่มีคู่ยังเป็นโสดอยู่ก็เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องซีเรียสเราก็เปลี่ยนจากกลุ่มมือมาเป็นกลุ่มเมาส์เออ ชิวๆกันไป โอเค มา เดี๋ยวเรามาเริ่มจากกิจกรรมตามก่อนเลยนะครับนี่นะ ใครที่ตามผมหรือว่าตามเกอร์ สอง เอ็กซ์ Master เพื่อนผมมาเนี่ย ก็จะได้รับเป็นเซต สามจุดแปด สี่สิบ เซต กระเป๋าวิ่งไว ห้าเปอร์เซ็นต์ รีเลือด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อีก สิบ ใบ แล้วก็ตัวละครเช่า ห้า ชั่วโมงนะครับ ความสามารถเท่าตัว เก้าสิบ เลยนะ อ่ะ ก็อย่าลืมไปโพสต์ตามกันนะครับ จะได้มีของเล่นนะ แล้วก็ในส่วนของอีเวนต์แชร์กลุ่มก็มีเหมือนกันนะครับ เซิร์ฟนี้แชร์ ห้า กลุ่มจะได้เป็นระเบิดบอส สิบ ลูกเซต X มัดอีก ยี่สิบห้า เซต แล้วก็ตัวละครมิคูขาวนะครับ วิ่ง สามสิบห้าถึงห้า รีเลือดหนึ่งนะครับ นี่นะ ประมาณนี้นะ ส่วนของฟาร์มก็มีให้ฟาร์มกันเยอะแยะตามรูปภาพที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ แล้วก็มีพวกกระเป๋าความสามารถวิ่งไวห้ารีเลือดหนึ่งอะไรอย่างนี้ด้วยนะ อ่ะ ก็ลองฟาร์มกันดูนะครับสำหรับสายฟาร์มนะครับ แล้วก็มีเอ่อฟาร์ม craft ของครับตัวละครด้วยนะครับ นี่นะโรสสามสิบ อัน แล้วก็มีสายฟ้าหินลุงคืออะไรเอ่ย ไม่รู้ น่าจะเป็น <coughs> เอามา craft ไอ้ด้านล่างเนี่ยแหละครับ พวกตัวละคร status ต่างๆ แล้วก็มีกระเป๋าเทพวิ่ง สิบ รีเลือดสอง อืม มีทั้งแบบดาบสมุไรกับแบบฉลามเลยนะครับ ก็ลองเลือกครับดูนะครับ แล้วก็ในส่วนของ เอ่อโปรโมชั่นนะครับ ก็จะมีเป็น บังเกอร์นะครับ เติม ห้าสิบ ได้บังเกอร์ Intel ระเบิดบอส ห้า ลูก เซต ห้าสิบสอง เซตนะครับ ตัวละครก็มีเป็นตัว เก้าสิบ นะ แล้วก็ตู้เซฟอยู่ที่ราคา สามร้อย นะครับ เซิร์ฟนี้นะ โอเค เติม หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้ชื่อสี สามร้อย ได้ชื่อสี อาร์ จี บี โอเคครับ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ตอนนี้เหมือนจะมีเซตอีเวนต์เซต craft อยู่นะครับนี่นะ ความสามารถเซต craft ก็จะวิ่งไวห้า รีเลือดสามถึงหนึ่งนะครับ เลเวล หกจุดห้า นะ เซตนี้หาได้จาก Airdrop กับฟาร์มเท่านั้นนะ สะสมให้ครบนะครับ เป็นหิน rune แล้วก็มาอัปเกรดเซตนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผม มีอะไรอีกไหมนะ โอเค มีตู้กาชาด้วยนะครับ นี่นะ สุ่มตู้กาชา limit ได้มีตัวละคร limited นะครับ ตัวละคร limited ก็รีเลือดสามถึงสิบ วิ่งไวสี่สิบ ตัวละครความสามารถปรับเรื่อยๆ หากมีตัวดีกว่า โอเคครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับตัว limited นะครับ แล้วก็มีอ่าหิน craft หาได้จาก airdrop การฟาร์มเหมือนกัน ตัวกาชาก็หาได้จากการ อ๋อ โอเค ดีนะเนี่ยเซิร์ฟทำออกมาดีเลยนะ ก็ใครที่เป็นสายฟาร์มสายฟรีก็ลองฟาร์มหากันดูครับ สู้ๆ โอเค แล้วก็มีจาก airdrop ด้วยนะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันครับคร่าวๆนะ อ่ะ รายละเอียดถ้าใครสนใจลิงก์กลุ่มอยู่ใต้คลิปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่า
ที่ไหนวะ
โอเค
แชร์
ไอ้
มาครับ
บ้านหวาน
ยิงกับใครยิงกับเนวะเนี่ย
ไม่รู้อะใส่หมด
ใช่ ต้องใส่หมดนะ กดรัวๆอย่างเงี้ย ขอใส่หมดด้วย
Holy
แล้วกูตามสุดเลย ใคร ข้างหน้ากู อ้าว สองตัว <laughs> ผมคิดว่าตัวเดียวนะ เอ้า เอ้าสวัสดีครับ เฮีย เฮียเพื่อนตายเฮีย เฮีย วิ่งไวจังวะ เฮ้ย เฮ้ย ตัววิ่งไวจัดเลย โอ๊ย ตายหนึ่ง โอ้ยเชี่ย
เฮ้ยเหี้ยจำบนเต็มเลยเพื่อนระวัง
ตายหนึ่ง กวาดทุกเม็ด กวาดลบต้นลบดอก วู้ มันจังวะ อย่างนี้ได้มันครับ ตายหนึ่ง หน้าหลัง พี่มาแล้วครับน้อง แนวเนี้ยพี่มาแล้วครับน้อง วู้ จุกเชียว
เพื่อนดิเพื่อนเพื่อนนี่
ไปไหนอะ โอ้ยกูตกเลย <laughs> เฮ้ยได้มันได้มันครับ <coughs> มา มันบางนะขออนุญาตมีทีมงานปัดปาดกันหน่อย เยอะเกินก็ไม่ไหวเนี่ยไม่ไหว ปาดแต่ละทีมืด แต่กูเอาเลยถ้ากูปาดอ่ะ กูเอาเลยซ้ายขวา ซ้ายขวากูขวาก่อน ในกลางเจ็บ ยิงไม่ถูก ตายหนึ่ง วู้มาดิ
หัวสิบแตกเต็มเลยข้างบน
สัตว์ กลัวพัง กลัวพังนะ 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 ไม่อยากตะโกนเลยกลัวไม่แตกอะถ้าไม่เอา เอา มาดิ ทำไมแตกบอกด้วยนะครับ ขอโทษครับ ขอโทษจากใจครับแต่ตอนนี้มันยิงพังอะ แต่ตอนนี้มันยิงพังอะเนี่ยนะ ทำลายล้าง ไม่มันอยู่มานานแล้วบูเยติอันเนี้ย ตายหนึ่ง ถ้ามันพังก็ ก็เช็คไม่ได้อีกไม่มีวิธีดูไอ้เหี้ยนั่นแหละ ขอโทษนะ พอดีพี่มันไปหน่อยวะ ที่กูก็ไม่ได้ ไม่ได้เดินด้วยกันเลยแต่ไม่เป็นไรไฮไลท์แล้วโหกูเอาพังจริงอะ เนี่ยดูดิ พังพินาศ มันมันมันถือว่าเปิดหัวได้ดีเซิร์ฟนี้ ได้หนึ่ง
เอาที่แตกยันสองไปดิ ที่กูโทรหน่อยดิ
โกโจ โกโจซาโตรุ กูเหมือนโกโจ feel like โกโจ feel like โกโจ feel like โกโจครับ ไม่เอาไม่เป็นดีกว่าโกโจแม่งตายนี่หว่า กูต้องเป็นซุคุนะไอ้เหี้ยมาดิ ผมเพิ่งเคยดูนึกว่าโกโจมันเก่งไอ้เหี้ยมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นใช่ปะทุกคน มันแพ้ซุคุนะ <coughs> มา มันไหวเหี้ย เหี้ยของเอ้ยเพื่อนเพื่อน มานี่ครับมานี่ครับเพื่อน ขออนุญาตแบ่งปันไม่มีใช้ไม่มีใส่บอกเฮียได้ ไม่มีใส่ขอแค่บอก พี่ยิงพังเลย ตีเราลุย ซ้ายหน้า ขวาอู้อุ้ยดุ้งแล้วน่ะ เฮียกลัว กลัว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  พังอ่ะ กลัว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  กลัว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  เอ้ยเอ้ยเอาพังอ่ะแล้วกูมีตี้อ่ะกูเอาพังอ่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันมัน
คนเข้าตี้หาคนเข้าตี้
เฮ้ย บนมีครับ ตีกูมีห้าสิบคนละ งี้ก็สู้ชิวเลยดิ ขอแค่เองรอพี่พี่จะทำเกมให้ ทำเกมแบบโกโจเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เอาไม่เอาแบบซุคุนะซุคุนะเราต้องเป็นตัวโหดเท่านั้นตัวที่โหดที่สุดเท่านั้น ตัวที่โหดที่สุด ขึ้นมาดิ ขึ้นมาสิ ทีมงาน โหทำเกมจัดอะ ทีมงานกูก็ถือว่าเป็น ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง โอ้ยหวานชื่นลื่นลม กูนึกว่าเฮลบูบอย หวานจัดเลยป่ะทุกคน หวานจัดเลยป่ะ หวานจัดเลยป่ะ <coughs> รอพี่แป๊บกระโดดซอยหลังให้ครับ สเต็ปเอา พอกูบินมาซอยหลังหายหมดอ้าวเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับเฮียเฮ้ย เฮีย คือ คืออะไรคืออะไร
ฮัลโหลใครมีตี้บ้างมามาตี้มาตี้มา
ดึงเน็ตเหรอดึงปลั๊กเหรอหรืออะไร
ตีกันเปล่าตีกันเปล่า
อะไรอ่ะโอเคมาครับ กูโดนอะไรก็ไม่รู้ กูต่อเลยเดี๋ยวค่อยเช็คคลิปไม่ไม่แต่ก็ลงขออภัย กูกำลังโฟเลยเฮียเจออย่างนี้เสียลมจัด เฮ้ยเหี้ยโดนแล้วไง ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง เอาใหม่เอาใหม่เหี้ยช่างมันเหี้ยเอ้ยแต่เสียดายตอนแรกอย่างโฟเลย ไอ้เหี้ยเสียหลักเลยดูดิ การเล่นกูเปลี่ยนเลยโดนเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เออขออภัยในคำหยาบครับ ไอ้ช่วงนี้ผมผมเป็นอะไรไม่รู้นะทุกคน ผมพูดคำหยาบบ่อยมากตั้งแต่เล่นเกมมือถืออ่ะเหมือนผมหัวร้อนง่ายขึ้นอ่ะเดี๋ยวผมจะเลิกเล่นแล้วนะครับผมขออภัย ผมดูไม่นิ่งไม่ไม่ชิลอ่ะ ตายหนึ่ง หรือทุกคนชอบที่ผมพูดคำหยาบ บอกกันได้ บอกกันได้สวน ไอสัตว์แต่เกมมือถือแม่งร้อนจริงขอระบายหน่อยเถอะ
ฮัลโหลเลขห้าตีเลขห้าตี ขอตีหมดนะ
เอามัน
หาตี้น้อง
ไปหาตีหาตีหาตีเลขห้าเลือดพอโทษ
เกมความเราควบคุมได้นะเราอยู่หมัดแล้วเนี่ยเราอยู่หมัดเลยเราซัดทุกคนอ่ะ
เลขห้าสิบ
สกิดหลังกูเหรอ
รับตี้รับตี้รับตี้
ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง เออมาดิโฟกัสมาแล้วมาดิ
เลขห้าตีเลขสี่ละ
มาดิ ดูกูยืนวัดดิ เฮ้ย
ตีไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยยี่ยี่
ตีกูตีไปแล้ว
ไม่น่าติดเป็นไหนตีมั้ง
เดือนห้าสิบขึ้นอยู่เนี่ย
ขำๆนะทุกคนขำๆนะ
มาเลยมาเลย
เหนื่อยแล้วเหนื่อยกับการเป็นแบบนี้ว่ะเฮ้ยจะเล่นดักอะไรเนี่ยเอ้ย ขออนุญาตว่ะถ้าดักอย่างเงี้ยพี่ทำเกมให้น้อง ปาร์ตี้เรารอแป๊บ
มาเดี๋ยวเพื่อนอย่าไปยิงนั่น
นี่กูรอนะ เดี๋ยวขึ้นไปทำเกมให้อีกรอบนึง ตัดหนึ่งแล้วขึ้น เอ้ยเหี้ย ตายหนึ่ง
ห้าสิบโคตรแรง
ชั้นสามน้อง
เดี๋ยวเพื่อนขึ้นมาขึ้นมาขึ้นตึกเพื่อนขึ้นตึกมา
พี่ตัดให้หนึ่งละ
นี่ยิงตรงหินเลย
ลาลาลา เฮียเซิร์ฟนี้แม่งเกมไวมากกูชอบมันๆเงี้ย ไม่ค่าสายตากูหรอก
ที่กูเล่นโพสเลย
ไปไหนล่ะครับ สวนไหมสวนได้นะ เฮ้อ มัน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 
โอเค
นี่แน่ เฮียดินหวด อ่ะบนมีเหรอ
ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมา
อ่ะบนมี
อย่างเยอะ
โอ้ยมันกี่ตัววะนี่ โคตรเยอะ
หลังน้องเอ้าโห สกัดดาวรุ่งกันสักงั้นน่ะ สกัดดาวรุ่งกันสักงั้นน่ะ
ดาวดาวสิบมาสวยดิ
สวัสดีเอ้าเอ้า อีกมุมหนึ่งมาไง แตกหนึ่ง
แต่มีห้าสิบแต่
กูจะแตก เจ็บหนัก กูลากลูกเม็ดตาย
เก็บว่าสิบดิเก็บว่าสิบเล่นนี่เพื่อน
กูไปละไอ้เหี้ยตีกูล่วงหมดเลย
เก็บว่าสิบเล่นละห้าสิบของกูน่ะเก็บเล่นเลยเก็บเล่น
เจ็บ
หัวสิบอยู่นี่เพื่อน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาไหม มาดิ เออสวยยิงกันเองสวัสดีครับ ตากู ได้ มันรอคนช่วยใช่ไหม <laughs> ของกูก็มี ของเราก็มีครับเจ็บหนักเลยด้านล่างตายหนึ่ง ของเราก็มีคนช่วย ยิ้ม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  มันว่ะยี่เกมมือถือแม่งเล่นแล้วควบคุมไม่ได้อะเล่นแล้วแบบสู้เขาไม่ได้เกมนี้แหละเออเอาดิ เอาเลยสุดเอาเราสุดเลย เยี่ยม เยี่ยม กูแดกเรดบูลแล้วกูซัดเลยกูแดกเรดบูลแล้วกูเป็นชู กูพิว ชูเลโปชูโปเลตายหนึ่ง ตายหนึ่ง <laughs> มันมันแก้เครียด แก้เครียดกันหน่อย โอ้โห แตก กดไลค์ปะกดไลค์ให้หน่อยนะโหโคตรโหดอ่ะไอ้เหี้ยผมจัดให้โหดๆเลยเซิร์ฟนี้ แตก ว้าว โคโจเอ้ยไม่ใช่คุณกุนะ ราชาไม่หวั่นไหว กูเบียวละ ราชาไม่ยอมแพ้ตีกู ตีกูไม่มีห้าสิบได้ยังไงอ่ะเฮ้ย มานี่ โอ้โห ราชาไม่ราชาไม่มีของ ตาย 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 เดี๋ยวให้ มาดิ ราชาไม่ราชาไม่เข้าหน้าราชาอ้อมหลัง กูเบียว เจ็บแล้ว ทีมงานกู กูเองครับกูเองก็ได้ มัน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  กูพารวบชิวๆเลยว้าว
ดอกก๊อตตี้หน่อยดอกก๊อต
ว้าว ตีกูอิ่มยังอิ่มยังโลก เฮ้ยแป๊บนึงนะ ไอ้เหี้ยกูยืนมัน <laughs> นึกว่าเพื่อนเราไอ้สัตว์มาดิ
ดอกก๊อตดอกก๊อตตี้หน่อยดอกก๊อต
อิ่มเว้ย ขอเก็บบ้างแล้วกันนะ
หาคนเข้าตี้หาคนเข้าตี้ครับ
ไอ้นี่คือคนไหนวะโกโจซารุเหรอ
หาคนเข้าตี้ป่ะ
ไหนวะตีเลขอะไรวะไอ้เหี้ยตีเหี้ยนี่คุยแม่งไม่เอาของเหี้ยลง
พี่ไม่ใช่โกโจซาโตรุน้องถึง skin ตัวละครพี่จะเป็นโกโจแต่พี่คือซูกุนะเว้ยโกโจแม่งไม่ไหวเว้ย
กูรีบไปกูรีบไปเหี้ยตีนี่เล่นแต่ของฟรีครับ
<coughs> ของอาจจะไม่ได้เยอะนะทุกคนผมแบ่งของให้ตี้ไปหลายรอบแล้วนะครับแล้วก็เก็บพอประมาณขำๆพอ กูเห็นละเป้าหมายเหยื่อลม เหยื่อลม ตายหนึ่งตายสอง เวลากูกวาดอ่ะ วุ้ยไฮไลท์ สามหัวรัว สัตว์ต่อ แตก
ไหนไหนใครจะตี้อะเลขเลขอะไรอะคนนั้นอะตีมาหน่อยเดี๋ยว
ตีมาเดี๋ยวตีมาเดี๋ยวตีมาเดี๋ยว
คนไหนอะตีไหนขอห้าสิบขอห้าสิบเล่นอะไปช่วยหลังนอกได้อะอย่าเซ็ตแรกอะ
ราชาไม่หวั่นไหว ตายหนึ่ง
เลขสี่ตีกูดิ
มาดิสัตว์ราชาไม่หวั่นไหว <laughs> เบี้ยว กูเบี้ยว มันว่ะ ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง เอาไปจ้า เอาไปจ้าเยี่ยโดดโซนนี่สัตว์ดุ้งดุ้งเพื่อน เราช่วยอยู่ปะเนี่ยโอ้กูเกือบตาย ตายหนึ่ง ราชา ราชาราชาเพื่อนก่อนเพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่ไหน กูอยากมีชีวิตอยู่ราชาราชาไม่ต้องไม่ตาย
เลขสี่
ชั้นหนึ่ง ราชาสองไอ้สัตว์เย็ดแม่เบียวเต็มพิกัด <laughs> มันมันมัน โอ้ย ใจเย็นน้อง ไอ้เหี้ย
เฮ้เฮ้บอย
เอาดิตี้กูไปไหนวะเอ้า ไม่มันกลายเป็นกูเป็นราชาจริงๆว่าแบบว่าราชาแบบเล่นอยู่คนเดียวเลยเนี่ย
บอกแล้วมีตี้ เลขที่ห้าตี้ได้
ตี้
แอดอยู่ไหนฮะ
ยิงมั่วนะไอสัตว์
แม่แม่
ตาย
บอกตี้จะชนอยู่ข้างนอกผมมึงไม่ตี้กันเลยนี่ไงวะ
เออสวย มาซ้อนหน่อยมาช่วยกันหน่อย support หน่อย อย่าทำเหมือนพี่ไม่ support พวกเองพี่ support พวกเองมาหลายเซตละ <laughs> support กูหน่อย <laughs> เซิร์ฟนี้โคตรมันนะครับทุกคน ไอ้ถ้าไม่โดนดึงปังนะเนี่ยกวาวกวาวพังอ่ะร้อย kill แล้วมั้งเนี่ยมาดิ
ขึ้นยังไงอ่ะโอ้โหขึ้นไม่ได้เนี่ย
ขึ้นข้างบน โอ้โหราชาได้ยินแล้วราชาต้องไปช่วย ราชาไม่หวั่นไหวราชาย้ายข้าง
โอ้
กูออกตีปุ๊บเด็กร้องเลยเหี้ยบอกโอ้โห ขอโทษทีน้องราชามันต้องย้ายข้างดิวะราชามันต้องช่วยเหลือช่วยเหลือแบบ take care เท่าเทียมอะไรอย่างงี้เปล่าเอ้าอะไรอ่ะหนึ่งหนึ่งอ่ะมาดิ วัดเลยมาดิ อุ้ยโอ้โหกูแตะเข้ามุมเขาเหลือสี่โอเคโอเคมาครับทุกคนราชาเริ่มเหนื่อยแล้ว <laughs> เดี๋ยวเล่นหนึ่งหนึ่งเลยไปดีกว่า อ่าไอ้นี่ safe zone มา ของมึงยาวๆได้เปล่า น้องชายน้องชาย กูเหนื่อยว่ะไอ้เหี้ย ปั๊มวัด ขอเรื่อยๆนะ <laughs> ตอนเมื่อกี้ผมเอาตัวนี้มาเล่นกับเขานะนี่ทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอตัวขาวเนี่ยไอ้เหี้ยเล่นแล้วมัน รู้สึกไม่ค่อย work ว่ะ เลยขอกลับมา <laughs> กูเลยเหนื่อยไงสาเหตุที่กูเหนื่อยเนี่ย เอาตัวขาวมาเล่นผมชอบเป็นโล่เลยไม่รู้เล่นแล้วไม่ลืมอัดคลิปไอ้เหี้ยหนึ่งหนึ่งอ่ะ แต่ผมก็แตกเขาคืนไปด้วยแหละ แต่นี้ตัวเท่าเท่ากันแล้วมา เอา น้องชายเล่นข้างในเหรอ โกโจซาโตรุ โอ้ยเฮีย <laughs> โอ้โหโกโจซาโตรุ ทุกเม็ด คนเราแม่งอารมณ์แม่งเปลี่ยนกันได้ตลอดเวลาเนอะ ตอนแรกผมรู้สึกว่าผมโตขึ้นละผมนิ่งขึ้นละ แล้วพอผม ไปเล่นเกมมือถือผมเหมือนรู้สึกผมกลับมาเป็นเด็กแล้วผมหัวร้อนง่ายจัดเลย พอหัวร้อนง่ายมันก็ เป็นแนวแนวเนี้ยเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยทุกคนโอเคไหม <coughs> หรือว่าชิวๆครับพี่มันตลกดีอะไรเงี้ยก็บอกกันได้เฮ้ย ต่อโล่อยู่เอา มาใหม่ ที่ต่อโล่เดินชิวอยู่ มาเร็ว เจ็บหนัก โอ้ย โหเล่นอย่างงี้ พี่ก็โดนเองสวนเหรอหรืออะไร หรืออะไร ดัก <laughs> เอาประมาณนี้ดีกว่าเฮีย เอาสนุกสนุกขำๆแล้วกันนะ น่าจะหมดคนละ เพราะว่าผมก็บอกแล้วเขาคนนี้อืมน่าจะต้องไปว่ะทุกคนเอาประมาณนี้แหละผมเองก็ เริ่มเหนื่อยๆกับตัวเองละ <laughs> โอเคครับไปไปแล้วนะทุกคน